สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ใครเล่น PlayStation 5 นะครับ ปลายเดือนนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดให้อัปเกรด SSD อย่างเป็นทางการแล้วนะ แล้วก็ข่าวตอนนี้นะครับผม SSD แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็ทยอยออกกันมาเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น Seagate FireCuda 530 ที่ลุงแมวเคยคุยถึงในคลิปก่อนๆ หรือว่าอีกตัวนึงที่กำลังมาแรงนะครับของ Western Digital นะ WD Black SN850 ตัวนี้นะครับคุณ Mark Cerny นะหนึ่งในผู้ออกแบบ PlayStation 5 ก็ได้ทำการกล่าวถึงใน Twitter ของเขาเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็มีการประกาศ SSD สำหรับ PlayStation 5 ออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือของ Gigabyte ซึ่งที่ลุงแมวตามอ่านมานะครับ เจ้าตัว SSD ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งใน SSD ที่ออกแบบสำหรับ PlayStation 5 ที่มีราคาต่ำที่สุดแล้วนะ ก็คือชื่อรุ่นว่า Gigabyte Aorus Gen 4 7000 Series 1 เทราไบต์นะครับอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญนะ หรือว่าอาจจะประมาณ 6,000 กว่าบาท แล้วก็2เทราไบต์นะครับอยู่ที่ประมาณ 400 เหรียญนะ หรือว่าประมาณ 12,000 กว่าบาท ในขณะที่ถ้าเกิดเราไปดู WD SN 850 SSD ขนาด1เทราไบต์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 250 เหรียญหรือประมาณ 7,500 กว่าบาท แล้วก็แน่นอนนะครับ FireCuda 530 นะ ถ้ามี Heat Sink ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ 275 เหรียญ ก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับผม เพราะนั้นเจ้าตัว Aorus Gen 4 7000 Series เนี่ย ณ จุดนี้ก็น่าจะถูกที่สุดแล้วนะ แต่ถ้าใครจะซื้อไปใช้นะครับลุงมาอยากให้ศึกษาดีๆนะ เพราะว่า SSD สำหรับ PlayStation 5 Sony เขาจะกำหนดค่าขั้นต่ำไว้นะครับผมว่าจะต้องเป็นเท่าไหร่ ก็คือจะต้องเป็น NVMe PCIe 4.0 นะครับ แล้วก็ต้องมี read speed อยู่ที่ 5,500 เมกต่อวินาทีขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะครับความจุเท่ากันนะ เช่น1เทราไบต์นะครับ แล้วก็บอกว่าสามารถใช้ได้กับ PlayStation 5 เหมือนกัน แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีความเร็วที่เท่ากันนะ ซึ่งที่ลุงแมวไม่มีความรู้นะครับ ไม่ได้เซียนเลยนะ เพราะว่าเป็นสเปคคอมพิวเตอร์ ก็อาจจะต้องรอให้หลายๆสำนักนะครับ ออกมารีวิวเจ้าตัว SSD เหล่านี้ก่อน ซึ่งเจ้าตัว SSD ที่เราทำการซื้อเติมเพิ่มเนี่ย เราสามารถใส่เพิ่มเข้าได้เองนะ เพราะว่าตำแหน่งสล็อตของ SSD ที่เขาให้เราใส่เพิ่ม มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนตัว Xbox นะครับที่เสียบข้างหลังได้เลย แต่ว่าของ Sony เนี่ยต้องทำการแกะเครื่องออกนะ แต่มันก็ยังอยู่ในตำแหน่งนะครับ ให้เราแกะไม่เยอะ ก็คือแกะไปนิดนึงนะ ก็จะเจอละตัว SSD slot ตัวนี้ แล้วก็ถ้าอ้างอิงนะครับจากตัว Sony PlayStation ของ US นะครับ เราเปลี่ยนเองได้นะ มันไม่หลุดประกัน แต่ณจุดนี้นะ ไม่ว่ายังไง 6,000 ลุงแมวยังคิดว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ดีนะสำหรับลุงแมวเองลุงแมวคงรออีกสักระยะใหญ่ๆนะให้มันลงไปก่อนนะครับ สัก 2-3 พันเนี่ยถึงเริ่มสนใจ แต่นี้ก็แล้วแต่พิจารณานะครับ เป๋าตุงก็จัดไปครับผม คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ ใครที่มีความรู้คอมพิวเตอร์นะ 3 รุ่นนะครับผมของ Seagate ของ WD แล้วก็ Gigabyte ตัวนี้นะครับ อันไหนสเปคแรงที่สุด อันไหนราคาเหมาะสมที่สุดก็แบ่งปันความคิดเห็นกันมาได้นะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมนูวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ